สวัสดีทุกคนทุกท่านท่านผู้ชมอะไรเนี่ย โอเคก็วันนี้เรา อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ก็วันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเราก็
อุ้ย
อุ้ยแสน
โอ้ โดนหัว
ของดีนะเนี่ย แบบนี้ โอเค แล้วก็ อุ้ย
ของไม่มีคนขาย
20,000ฮะ โอเค
เรียกอยู่ตั้งนาน
ของดี อ้าว
ไปตลาดนะ
ขยับนี่มาก่อน
กินหมดแล้วกินทุกอย่างแล้วพวงมาลัยก็จะกิน
ขยับนี่ด้วย โอเค
พวงมาลัยก็จะกินเออเออ
โอเค ก็เกมนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ อย่างโฆษณาโง่ๆๆนี่
ร้านอื่นมีไหมล่ะมีร้านนี้แหละที่ทำ
ก็ผมได้ ปิดเน็ตไปแล้วนะฮะก็
ผัก เห็นร้านเดียว
ยังอาจจะวุ่นวายนิดนึง โอเค ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ซื้อมะพร้าวแทนแล้วกัน
โอเค หมดแล้วใช่ไหม โอเค หมดละ ต่อฮะ ผม
ครับผม
กรุณาปิดเน็ตนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะเสียเวลานะฮะ อ่ะ อย่างโฆษณางงๆงๆอย่างโคนี้ฮะ ผมจะได้ไหม ได้อะไร
คู่นี้สวยนะเนี่ย
ขออย่างเดียวคืออย่าได้อันนี้
ยาว
นี่
เป็นสี่เหลี่ยมเลยอะพ่อ
อันนี้
อืมสวย
ได้ระเบิดไฟมาฮะโอเค
จอยเข้าตรงนี้
อันนี้คือบ้านเราเหรอ
โอ้เขามาจอดนี่แล้วเขาก็เดินกันพ่อ
อันไหนบ้านเราอะ อันนี้เหรอ
ไม่ยอมเสีย20 บาทนะ
เนี่ยนะบ้านเราเข้ายังไง อย่าบอกนะบ้านเรามันไม่ให้เข้า โอ้โถเอ้ย ถ้าเป็นเกม Beautiful มันจะเข้าได้ โอเค วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่นะคะ มันคือเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ผมจะดึงนี่มาก็ผมได้เล่นไปแล้ว นี่ซุปเปอร์สายา โอ้โห ขอบคุณมากครับตำรวจ ต้องหนีตำรวจก่อน ช่วยด้วย
มันลงอยู่มันกำลังขึ้น กำลัง
ผมมีสเก็ตบอร์ดทำไมผมไม่ใช้วะ ไป สเก็ตบอร์ดลูกพ่อ ไป ลุย กระโดดด้วย นี่ นี่ โชว์ความเทพ โชว์ความเทพของการ เล่นสเก็ตบอร์ด
ไอ้หนูเอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อยลูก
เราเล่นสเก็ตบอร์ดได้
ติวเตอร์
ท่านผู้ชมครับผมได้ปล้นรถใครมาคนหนึ่งนะ
ปะปงปง ปะปงปง
ก็เลยใช้รถคันนี้แหละในการหนี
ปะปงปง
เป็นไงผมมันเทพ
ปงปงปะ
เทพแห่งการปล้น
ปะปงปง ปงปงปะ
เหมือนตอนนี้เรายังติดดาวอยู่นะหนึ่งดาวไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมติดนะ
โอ้ย
ลืมไปว่าเกมนี้มัน เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเห็นไหมเห็นคนตกมอไซค์ไหม
โอ้ยทำไมมันไอจังเลยว่าวันเนี้ย ไปกินหมูกระทะหรือเปล่าวะ
ก็ได้แหละครับขอบคุณมากที่ กรุณาไม่ นี่เห็นไหมเห็นปะเห็นปะ
โอ้ย
คนตกมอไซค์
โอ้ย
นี่แหละคือความแปลกของเกมนี้นะฮะ เอาจริงมันก็ไม่แปลกหรอก ยิงเข้าไปเพื่อน รถ ผมมันเป็น รถมหาปลัยที่สามารถฆ่าทุกคนได้
ฮะ
ไป เราจะไปสวรรค์
ฮะ
ไปพุ่งไปเลย
ฮะ
เราคือ Ford Ranger Raptor ไม่เกรงใจใคร ไป พุ่งไปชนมอไซค์ใครไม่รู้แต่เราต้องรีบขับหนี
ท่านเบาๆหน่อยลูก หนูก็ดังขึ้นดังขึ้น
ไปเล ย ไปเลยนี่อ้าว รถใกล้พังแล้วฮะ โอเคผมจะต้องรีบหนีนะฮะมีตำรวจอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมหนีไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่หยุดแท็กซี่ โอเคขอบคุณ เอ้ยเดี๋ยวแท็กซี่เอ้ย แบ่ง โถย แกจะอย่างนี้กับฉันใช่ไหม ได้ แกเลือกเล่นอย่างนี้เองนะตำรวจมาทำอะไรตรง สมนาหน้า โอ๊ย นี่เป็นไงสมน้ำหน้า โอเคไปเราต้องรีบขับหนีปล้นรถเลย อ้าวต่อยใครอ่ะ ทุกคนครับ ทุกคน ผมลืมไปว่า อย่านะเว้ย ผมลืมไปว่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาวิ่งมาชนเองนะฮะ รถแท็กซี่ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ขอ เตะใส่คน ขอโทษนะครับเจ๊ พอดีว่าผมรีบ
วายแล้วยิ้มเงินสดยาย
ขอยืมมอไซค์หน่อยนะ
เขาวุ่นวายอยู่ที่ไม่อยากสแกน ยายยิ้มเงินสดยา
โอ้แล้วก็บ้าจริงๆ เออ ไปพุ่งชน ชนเสาไฟเลย นี่ โอ้โห มอไซค์ชนคน เคยเห็นไหมล่ะ มอไซค์ชนคน มีแต่รถยนต์ชนคน ไป เราต้องพุ่งไปยาฮู ยาฮู ยาฮูโอ้มีรถตำรวจตามมา เราเป็นเด็กแว้น เราต้องพุ่งไป พุ่งไป ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์เฮ้ย มอไซค์
สอง
แกทำมอไซค์ฉัน
นะ
ก็จะตาย
50ไป
ก็ตาย
อันนี้ไป
ก็ตาย อ้าย ไอ้
น้ำลายเต็มพวงมาลัยแล้ว
แล้วใครฉันจะฆ่าแก ก็ตาย ก็ตาย โอเคฮะมอเตอร์ไซค์ผมหายพังแล้วนะ ในการแก้แค้นของผม <laughs> ไปชนรถเขาทำไม อ้าวเขาบอกไม่ขับดีๆ ขับเลี้ยวๆนะฮะเออ ดีเหมือนกัน
เด้อ ข้างหลังมันเต็มแล้วลูก